บ
ใช่เขาเป็นศิลปินระดับโลกไปแล้วฮะตอนนี้
อ๋อใช่ครับ
อืม
โอ้ก็มันเป็นเวทีใหญ่มากเลยครับ เป็นการไปเอ่อ festival ที่ต่างประเทศครั้งแรกของผมเลย แล้วก็คนดูแบบรู้สึกจะว่าจะประมาณ สี่หมื่น ได้ครับ ซึ่งแบบพูดเล่นๆกับพี่ คือผมมาไปกับเอ่อมีวงดนตรีไปด้วย แล้วก็มีพี่แดนเซอร์ไปด้วย ก็คุยเล่นๆกันว่าเวทีมันกว้างมากจนรู้สึกว่าถ้าเริ่มเริ่มต้นเพลงจากฝั่งซ้ายแล้วเดินมาฝั่งขวาตอนจบฝั่งขวาน่าจะจบเพลง
เออ
โอ้โห
พอดีครับ เพราะมันมันใหญ่มาก
เออ อืม ๆ ต้น อืม
ก็ยังไม่ได้ลองครับ <laughs> อยากลองอยู่เหมือนกันครับ
แต่แต่บรรยากาศแฟนคลับวันนั้นเขาอบอุ่นกับเรายังไงบ้างแบบป้ายทงป้ายไฟหรืออะไร
เยอะครับจริงๆวันตอนที่ไปผมก็กังวลอยู่เหมือนกันครับว่าเราไปนู่นน่ะจะมีคนรู้จักเราไหมเพราะว่าคนก็ไม่ใช่น้อยเลยครับต้องมีคนที่รู้จักเราแล้วก็มีคนที่ไม่รู้จักเราอยู่แล้ว
หนูถ้าไม่มีคนรู้จักคือป้ายหนูติดเป็นแถวเลยอะ
อืม
คนไม่รู้จักก็น่าจะรู้จักหนูอะ
เออ
จริงทั้งเมืองแหละ
ก็เป็นแฟนแฟนๆน่ารักมากแบบแฟนคลับทำให้ครับเขาแบบทำเป็นธงหน้าผมด้วยแล้วก็ปักอยู่รอบๆงานอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนที่เอ่อตอนที่เริ่มงานเขาก็มีธงเป็นชื่อภาษาจีนของผมแบบนุนิวหลินจิงหยินแล้วก็โบกไปโบกมาด้วย
ใช่ป้าย
เขาเขาร้องเพลงตามเราได้บ้างไหมฮะ
ครับอยู่ข้างหน้า ร้องได้ครับ
โอ้
ร้องแบบเพลงภาษาไทยอะครับเขาก็ร้องได้นะใช่ครับ
อืมครับครับ แล้วเรามีร้องจีนไปด้วยไหมอืม
มีด้วยครับร้องประมาณภาษาจีนประมาณสองเพลงครึ่งครับเพราะว่าครึ่งเพลงคือรักแท้
สองเพลงครึ่ง
<laughs> รักแท้ไทยครึ่งหนึ่งจีนครึ่งหนึ่งครับ
<laughs> อ่ะสองเพลงครึ่ง อืม
แต่เหมือนนุนิวไปแล้วก็มีคนคิดถึงแอบฟังแบบ list เพลงของนุนิวด้วย
คิดถึง
เออ
คนเท่ากับ
คนเท่ากับ
คนเท่ากับคนข้าง
คนเท่ากับ
มีคน
ผมไปไปพักผ่อนกับครอบครัวฮะไปญี่ปุ่นมาเราเราไปงานงานที่โรมครับผมแล้วก็บินตรงไปเลยญี่ปุ่นครับผมใช่ก็ตลกมากตอนที่นึกว่าจะโทรหาหนูให้กำลังใจไม่ทันแล้วตอนนั้นหนูแบบโลกแบบเหมือนจะขึ้นเวทีแล้ว
ๆ อืม
ใช่หนูขึ้นมาแล้วด้วยครับหนู
ขึ้นมาแล้วแล้วหนูหน้าตื่นเต้นมากเลยโอเคโอเครีบมา
คืออีกไม่ถึงหนึ่งนาทีผมจะต้องออกไปข้างนอกเวทีแล้วออกไปขึ้นเวทีแล้วครับแต่แล้วอยู่ดีเฮียก็โทรมาซึ่งก็แบบอุ๊ยทำไงดีอะรับไม่ทันแน่เลยแต่ก็รับก็ได้ครับ
แต่ถ้ารับไม่ทันก็ไม่เป็นไร
แต่ก็รับ
แล้วหน้าหนูแบบตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเลย
แต่ก็
อืม
เราเอารูปลงให้ทุกคนได้เห็น
อืม ก็เป็น moment ที่น่ารักดีครับแต่เฮียโทรมาผิดจังหวะไปนิดนึง
<laughs> ขอโทษค่ะ
<laughs> เฮียโทรมาช้าไปหน่อย
ไม่รู้ว่า
แต่ไม่เป็นไรทันครับ
ใกล้เคียง
มันมัน
แต่เป็นสายสำคัญก็ต้องรับแหละเนาะ
รับอยู่แล้วครับ
จริงๆถ้าถ้ามันอุบิเหตุไม่ต้องรับก็ได้เอาแบบสมาธิเพราะว่ามันต้องรวบรวมสมาธิเยอะมากครับผม
แต่เป็นกำลังใจก่อนขึ้นหรือเปล่า
เราบอกเขาว่าอะไรเราบอกเขาอะไรเราบอกว่าก่อนขึ้น
เป็นกำลังใจครับผมก็ทำเต็มที่ครับผมแน่นอน
และในสายมีคุณแม่อยู่ข้างหลังเฮียด้วยครับ
คูณสองกำลังใจคูณสอง
<laughs> คุณแม่อยู่หลบอยู่ข้างๆ
ก็คุณแม่น่ารักดีครับแบบคุณแม่ก็ยื่นหน้ามาแล้วก็ยิ้มให้น่ารักครับ
<laughs> เสียหายคุณแม่
เรียกว่าก็เป็นกำลังใจของเราใช่ไหมนุนิว
ก็เป็นกำลังใจก่อนขึ้นเวทีครับอาจจะ
สุดสุดท้ายคือแบบว่าตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าเดิม
ตื่นเต้นกว่าเดิม ตื่นเต้นกว่าเดิมหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นเฮียนะน่าจะตื่นเต้นมากๆเออ
มันมันเป็นความภาคภูมิใจด้วยครับเพราะมันก็เป็นใหญ่ระดับแบบ
มวลใหญ่มันใหญ่มากเลยครับก็คิดว่าหลังจากนี้ก็อยากไปอีกนะครับตอนแรกอะกลัวๆเหมือนกันครับว่าจะทำได้ไหมแต่ว่าพอขึ้นไปกังวลอยู่สัก เพลงสองเพลงครับหลังจากนั้นก็เริ่มแบบเริ่มสนุกแล้วก็มันเลยครับหลังจากนั้น
อืม อืม เออ
<laughs> มันเลย
เรา เราเป็นเหมือนหนึ่งกับ Soft Power T-Pop ที่แบบไปให้คนทั่วโลกได้รู้จักประเทศไทยมากขึ้นพี่นุ
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งนะเจ๋ง
อุ๊ยถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีใจมากเลยครับอยากจะไปอีกหลายๆรอบเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเริ่มชอบเริ่มชอบแล้วครับสนุกสนุกมากเลย
นิว อืม อืม แต่รอบนี้คือไป ถ้าเกิดไปปุ๊บก็มีเพลงเต็มเลย ให้แฟน ๆ ได้ฟังกัน
รอบที่แล้วก็ลองไปแปดเพลงเลยครับรู้สึกเยอะมากเลยนะครับแปดเพลงแต่ว่าแรงไม่ตกเลยครับสนุกมาก
เออ
<laughs> ชอบชอบ
เลย
แล้วหลังจากนี้ล่ะครับจะมีคิวไปไหนอีกยังไงไหมฮะ
มีอะไรด้วยกันไหม
อ๋อก็ เดี๋ยว ก็เดี๋ยวเอ่อมีพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เอ่อมี fan meeting ครับใช่ที่มาเก๊าครับ
อืม
ใช่ครับก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็
ไปเจอแฟนๆที่นู่น
จะบินแล้วเดี๋ยว
เดินทาง
จะจะจะ
คืนนี้
คืนนี้
ไปแล้วครับ
เดินทางวันนี้
<laughs> เร็วๆนี้ฮะเดินทางเร็วๆนี้
อันอันอันนี้เป็นเดี่ยวหรือว่า
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
คู่ฮะ
มาด้วยกันฮะใช่
เลยครับ ใช่ครับแล้วก็อาจจะมีบินไป ต่างประเทศอีกครับ
อืม
ใช
ภายในเดือนนี้เดือนหน้านี่
่
อืม
แหละครับใช่
อย่างปีนี้ก็ แพลน ต่างประเทศเราก็เยอะเหมือนกันเนาะ แฟน ๆ ไทยคิดถึงแล้วทีเนี้ย เออ
เขาก็แฟนๆก็บ่นคิดถึงตลอดเวลานั่นแหละครับ
ใช่ถึงอยู่ไทยก็บ่นหนูนะคิดถึง
เออ แต่ก็ปล่อย
เนี่ยเขาทำได้แล้วเขาทำได้
Pilot ออกมาให้ทุกคนได้หายคิดถึงกันแล้วถูกไหม
ก็ฝากเพลงเธอ
กับซีรีส์
โอ๊ยใช่ครับไม่รู้ว่าออกมาแล้วทำให้หายคิดถึงหรือว่ายิ่งคิดถึงกว่าเดิมครับ
ใช่ใช่
อืม
อี พี หนึ่งเลยได้ไหมอะไรเงี้ย
อาจจะยิ่งรอกว่าเดิมครับ
เออ
แต่ชอบมากฮะเห็นคนทำ react หลายคนมากแล้วก็ feedback แบบดีครับผม
อืม ทุกคนแบบชื่น
แต่สามารถติชมได้ฮะเราก็จะพัฒนาให้ดีสุด
ทุกคนชื่นชมเดี๋ยวเรื่องของพัฒนาการการแสดงของทั้งคู่มากที่ออกมาต่าง
โห
ๆคือ
จริงๆมันก็ต้องแบบปรับอีกเยอะพอสมควรนะครับผมสำหรับส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันมันลึกมาก
อืม
อืม
ครับผมเราก็ต้องเรียนรู้บทบาทของตัวละครไปเรื่อย
หลังจากนี้ก็ยังพอมีเวลาให้พัฒนาได้อีกครับก็จะ
อา
ทำความเข้าใจตัวละครให้เยอะๆขึ้นอีก
ใช่เพราะว่าจริงๆมันไกลจากตัวเรามากเลยเนาะยิ่งหนูนี่คือไกล
อืม
เราก็ต้องแบบว่าซ้อมพัฒนาให้มากที่สุดเพื่อแบบว่าเป็นตัวละครให้แบบว่า เต็มให้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากที่สุดครับผม
อืม
แต่
แสดงว่าตอนนี้คือยังไม่ได้เริ่มเริ่มถ่ายจริงๆจังๆเลยใช่ไหมฮะ
อ๋อยังยังไม่เริ่มตัวเต็มครับแต่ว่ามีเริ่มเรียนแล้ว
ใช่
อ๋อเริ่มเรียนแล้ว
ครับใช่เริ่มเรียนบ้างแล้ว
เขาบอกแปดนาทีมาก็คือฟินติดหมอนไปแล้ว
ใช
แปดนาที
่
จริงๆถือว่ายาวอยู่เหมือนกันนะครับแปดนาทีนี่เกือบ
สนุก ยาวยาวจริงนะหนู
ก็ยาวเหมือนกันถ้า
เกือบเท่าเบรกหนึ่งของซีรีส์เรื่อง
เออ จริง
ใช่ไหม
<laughs> ก็ Pilot เป็น Pilot ที่ยาวมากแต่ว่ามันอิ่มอะครับเห็นแล้วมันแบบ
เออ อืม
มันอิ่มใจที่มันจุใจดีครับยาวๆแฟนคลับน่าจะชอบครับ
กลับไปดูตัวเองแล้วเป็นไง มันมีโมเมนต์เขินหรือว่า เอ๊ะ มันต้องเพิ่มอันนู้นอันนี้เพิ่มเติมยังไงไหม?
อ่ะหนูก่อน
<chuckles> หนูก่อน
ก็มีอยู่แล้วครับมันจริงๆเราดูเราก็ยังรู้สึกว่ามีมีมีจุดที่เราติดอยู่แล้วแหละครับใช่
ใช่
อืม
แล้วก็อาจจะมีจุดที่แฟนๆก็ติดเหมือนกัน
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ก่อนที่จะถึงเอ่อตอนถ่ายตัวเต็มก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
เออ
ใช่ยิ่งดูเยอะก็จะยิ่งจับข้อผิดพลาด
<chuckles>
<laughs> ครับผมจริงๆก็มีมีติดบาง บางส่วนเหมือนกันครับผมก็ก็ต้องเรียนรู้กันแล้วก็พัฒนาเราต้องไปเวิร์กช็อป
อืมอืม แต่เรื่องนี้จะมาหลังกับ
บ่อยๆขึ้น
Zomvivor ใช่ไหม?
วันหลังครับใช่
ใช่หลังจาก Zomvivor
อา
ครับ
จบ
แล้วยังไงครับ เห็นเมื่อกี้บอกว่า Zomvivor ใกล้ ใกล้แล้ว
จริงๆ Zomvivor เป็นเรื่องที่ถ่ายยากครับสำหรับผมไม่ว่าจะเป็นทีมงานเองหรือว่าตัวละครทุกคนเองครับผม
อืม อืม
ซึ่งเรื่องนี้ตัวละครเยอะมากแล้วซึ่งแบบในแบบประเทศไทยยังไม่ค่อยมีแบบว่าเรื่องซอมบี้อะไรเงี้ยครับทุกอย่างมันแบบว่ามันต้องแบบมือใหม่อะไรเงี้ยแต่ก็พยายามทำให้ออกมาดีที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานเบื้องหลังหรือว่าเบื้องหน้าครับผมแต่รู้สึกว่ามีหลายคนมันสนุกดีเนาะมันแบบว่าหนีตายกันดี
อา เออ อืม
ใช่ครับวิ่ง
<laughs> สนุกดี
วิ่งจริง ๆ วิ่งเยอะมากเลยนะครับ
ถือได้ว่าถือว่าได้ว่า cardio หนู
สนุกครับ บางวันแบบวิ่งจนเหนื่อยเลยครับ กลับมาปวดขาเลยครับ
ต้องไปออก
วิ่งเสร็จแล้วก็มองหน้ากันเพราะมีคนเหนื่อยเป็นเพื่อนไปไหนละ
<chuckles>
<laughs>
ต้องไปฟิตร่างกายเพิ่มมา เพราะว่าดูมัน พอเป็นการหนีซอมบงซอมบี้แล้วมันต้องใช้ร่างกายหนักกันขนาดไหน
จริง ๆ ก็อาจจะไม่ต้องฟิต ถือเสียว่าฟิตตอนถ่ายนั่นแหละครับ ตอนถ่ายก็คือฟิตไปในตัวด้วยเลยครับ
อา
อืม
เพราะว่าก็วิ่ง เอ่อ ไม่ได้วิ่งแค่ทางตรงครับ ไม่ได้วิ่งแค่ทางราบ วิ่งขึ้นลงบันไดด้วย
เออ
ไม่ได้วิ่งแค่ทางตรง
ใช่ครับ
ใช่
ด่านต่าง ๆ มันจะมีเซอร์ไพรส์ไหม เพราะนี่คือ spoil มาแค่อยู่ในมหาลัยไง
โอ
โอ้ย
เฮ้
๊ย
จริงๆบอกเลยว่าเนื้อเรื่องแบบว่าโอ้โหแบบมันมีที่มาลึกซึ้งมากอย่างที่แบบพี่ปอพี่แววเคยพูดอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันมีจุดที่น่าสนใจมากๆซึ่งบอกเลยถ้าใครพลาดดูสักวินาทีหรือว่า
ย อืม
dialogue หนึ่งอาจจะไม่เข้าใจได้เรื่องนี้ต้องติดตามทุก
เออ
อี พี ครับผม
เออ
มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
อะ
พี่ขอย้อนกลับมาไอซีรีส์คู่
ย้อนกลับไป
ครับ
หน่อยเออจากนิ่งเฮียจนมาอันเนี้ยถูกไหม
ใช่ครับผม
มันประมาณกี่ปีฮะ
กี่ปีหนู
อืม ก็
สามอะ
ประมาณส
นานอยู่เนาะ
ถ้าตีแบบ สามสองครึ่งอะ
อาจจะสอง
สอง สองครึ่งแล้วกัน
แล้วมั้งครับ
เกือบเกือบ
น่าจะ
ๆสาม
ใช่ครับ
มันกดดันไหมเพราะว่ามันอันแรกมันประสบความสำเร็จมากๆเลยอะ
ใช่ครับ
มากเลย
พอมาอันที่สองเนี่ย
อ๋อ ถามว่ากดดันไหมล่ะครับ จริง ๆ ก่อนที่จะมาถึงเรื่องนี้ เราก็พอจะมีอะไรมา
อืม
มีแบบดับแสงรวีด้วย
อืม
แล้วก็มีอะไรอีกไหมนะครับ
ก็มีมีหลายอย่างแบบซีรีส์นอกบ้างอืม
อ้อ อ๋อ ๆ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 ใช่ครับก็
เออ
แต่ถามว่ากดดันไหม มัน ถ้าจะกดดัน จะกดดันเรื่องว่าแบบเราจะทำได้ เต็มที่แค่ไหน ท ทำได้แบบว่าถูกใจแฟน
อืม
ๆ ไหมมากกว่าครับ
อืม
อาจจะไม่ได้มองว่า จริง ๆ ถ้ามันประสบความสำเร็จก็ดีใจมากครับแต่ถ้า
อืม
คือเราเหมือนออกซีรีส์แค่ขอให้แบบแฟน ๆ ชอบก็พอแล้วอะ
อืม
อย่างเมื่อกี้ละ
ส่วนผมกดดันครับผม ไม่ <laughs> ต้องถามเลย
<laughs> พี่ซีกดดัน
กดดันทุกเรื่องครับผมรู้สึกว่าการเริ่มเรื่องใหม่ก็คือการเริ่มต้นใหม่ก็
<chuckles> เออ อืม
เจอทีมงานนะครับผมแล้วก็เจอนักแสดงใหม่แต่เรารู้สึกว่าสนุกมันก็คือการเรียนรู้เราก็ต้องแบบศึกษาตัวละครให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้สมบทบาทตัวละครมากที่สุดครับผมแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ด้วยคิดว่าน่าจะกดดันทุกทางฮะ
อืม
<laughs> ก็จะทำเต็มที่ที่สุดครับผม
ช่วงใกล้ ๆ น่าจะเครียดอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ตอนนี้เราแบบว่าต้องชิวๆก่อนเราอย่าเพิ่งมากดดันเราถือว่า
<laughs> ตอนนี้โฟกัสงาน
ค่อยกดดัน
เออ
โฟกัสงานอื่น ๆ ด้วยครับ
อ่า
อันนี้พี่ย้อนกลับไปอีกนิดนึงตั้งแต่ Club Friday
ครับ
เออ
เอออ่ะก่อนหน้านี้คุณเคยตอบไปแล้วเรื่องที่แบบท้อจนแบบอยากลาวงการ
อืม
ระหว่างนั้นอะซีได้รับรู้บ้างไหมว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องอะไรเงี้ย
ก็ก็มีบ้างครับผมก็มีบ้างจริงๆผมว่ามัน เขาเรียกว่าเป็นความคิดส่วนตัวมากกว่าเนาะเออเราก็มีบ้างครับผมจริงๆเราไม่ไม่ใช่เคยไม่เกิดความรู้สึกนั้นเหมือนกันครับผมจริงๆมันก็สนุกเรารู้สึกว่าได้อยู่กับหนูแล้วก็แฟนๆคอย
อืม
support ให้กำลังใจมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากเลยนะถ้าเราแบบไม่มีแฟนๆโซนนานุซันชัยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำผลงานออกมาให้ใครดูอะไรเงี้ยก็จริงๆต้องขอบคุณทุกคนด้วย
อืม
แล้วมัน heal ใจกันยังไงบ้างนะตอนนั้นที่กว่ากว่ามันจะผ่านมาได้
อืม heal ใจกันยังไงเหรอครับ ก
ฮิวใจ
็ คือ เอ่อ ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละครับแบบ
อืม
เอาจริง ๆ ผมกับเฮียเจอกัน เจอกันบ่อยมาก เจอกันเรียกว่าแทบทุกวันอยู่แล้วครับ แล้วก็รู้สึกว่า มันก็มีแว็บที่เราคิดว่า อย่างน้อยเราก็ยังมีคนที่เดินไปกับเราด้วยนะ
ใช่
ใช่ครับ แล้วเฮียก็จะคอยเป็นกำลังใจให้ตลอด
อย่างที่หนูบอกไงว่าความรักมันมีทุกข์มีสุขก็
อืม
อืม
เหมือนกับการทำงานมันก็มีทุกข์มีสุขครับผมเราก็ต้องแบบว่า
อา
แต่ผม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรทัศนคติหรืออะไรปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามยุคสมัยหรือว่าการผลงานนะครับมันก็คือการเรียนรู้มันก็คือมนุษย์
อืม
เออเราก็เป็นมนุษย์เหมือนทุกคนในการเรียนรู้ครับผมใช่
มันทำให้เราเติบโตขึ้นเนาะ
ใช่ครับผมบางทีก็คอมเมนต์อะไรเงี้ยมันก็จะมีนิดนึงมันเราคนอ่านมันใครอ่านมันก็อาจจะแบบนิดนึงถ้าเป็นคอมเมนต์ที่มันแบบไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์อยู่ที่จิตใจคุณจะแข็งแกร่งแค่ไหนใช่ไหม
แต่พอผ่านผ่านมาได้มันก็ทำให้เราแข็งแกร่งใช่ไหมคะ
ก็ได้
ใช่
ก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะแล้วครับ จากวันแรกตอนนี้ก็เริ่มโตขึ้นโตขึ้นเยอะแล้วครับ
<chuckles> เออ
อย่างอย่างเรารู้สึกไหมอย่างเรารู้สึกไหมครับว่าเราโชคดีแค่ไหนที่วันนั้นเราไม่ได้ยอมแพ้มันทำให้เรามีวันนี้ได้อย่างเงี้ย
ตอนนี้ตอนนี้ก็คือ
อืม ก็จริง ๆ รู้สึกว่า ถ้าวันนั้นยอมแพ้ไปน่าจะรู้สึกว่า น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ เอ่อ น่าเสียดายที่สุดในชีวิตแล้วแหละครับ
อืม
อืม
ใช่ เพราะว่าถ้าวันนั้นยอมแพ้ไปแล้ว คือวันนั้นถ้าเราไม่ยอมแพ้เราก็ผ่านมาได้จนมาถึงทุกวันเนี้ยครับ แต่ถ้าเรายอมแพ้ไปแล้ว ถ้าเรามองย้อนกลับไปอะ มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบ เออ ไม่น่าทำอย่างนั้นเลยครับ
เออ
แต่วันนี้ผ่านมาได้แล้วครับ
แต่เรียกว่าตอนนี้ก็คือ happy มีคนเคียงข้างพร้อมเดินไปด้วยกัน
ก็เดินไปเรื่อย ๆ ครับ
เออไปเรื่อยๆครับ
นี่ครับ <laughs>
สง สงกรานต์หน่อยไหม ขอสงกรานต์นิดหนึ่ง สงกรานต์มียังไงบ้างครับ เด็ก ๆ มี แพลน กันยังไงบ้างครับ?
สงกรานต์ครับผมเดี๋ยวไปเรามีงานครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับวันที่สิบสี่สิบห้าครับผมใช่
เออ
สงกรานต์ แพลน ทำงานครับ
ใช่ปีนี้ปีนี้แบบ
ทำงาน มีแบบตั้งใจแบบ
enjoy ทำงานด้วย
เออ ฉีดนงฉีดน้ำ ประพรมน้ำ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ยังไงไหม? <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวผมน่าจะมีหลังหลังงานเสร็จน่าจะกลับบ้านครับผมกลับเชียงราย
อืม พี่ พี่หนูอะลูก ยังไง
ส่วนของผมก็ อืม ก็คงวนเวียนอยู่แถว ๆ นี้แหละ ครับ
อา
วนเวียน
<laughs> วนเวียนป้วนเปี้ยน
วนเวียน
ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ครับอ่า
เออ
ก็ถ้าเฮียกลับบ้านผมก็ไม่อยู่บ้าน ก็ออกมาเที่ยวเล่นแถว ๆ แถว ๆ นี้แหละ ครับ
หรือว่าหนูจะไปเชียงราย
เออ
หือ
นั่นสิ พี่ชวนไม่ชวนน้องไปเหรอ
อ่ะ อะไรนะฮะ
พี่ชวนไม่พี่ชีไม่ชวนน้องไปเหรอ
อืม
อืม
เออ
<laughs> ให้เฮียกลับไปใช้เวลากับครอบครัวดีกว่าครับ
เออเออ
อ่า
อ่ะฝากแฟนๆเดินทางกลับบ้านปลอดพงปลอดภัยนิดนึงครับผม
ครับผมก็
สุดท้าย
สงกรานต์นี้นะครับผมก็เดินทางไปไหนก็เดินเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมก็ใครที่มีเวลาก็อยากให้กลับไปหาครอบครัวนะครับไปเจอหน้าพ่อแม่พี่น้องนะครับผมแล้วก็ใครที่ เจอผู้ใหญ่ที่แบบว่าเราเคารพพ่อแม่เราก็สามารถดำน้ำดำหัวได้นะครับผมไม่ใช่ดำน้ำไม่ดำน้ำ
รดน้ำ รดรดน้ำรดน้ำดำ
เราดำหัวเราดำหัว
ดำ ดำ
ดำน้ำดำหัวเลยอะรดน้ำดำหัว
เฮียจะเฮียจะเล่นน้ำ รด
เออ
ดำน้ำ ดำ
ดำน้ำดำหัวไม่ใช่ครับรดน้ำดำหัวครับผม
อ่านุนิวแหละครับลูกอ่าอวยพรพี่ๆนิดนึง
ครับ ก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วครับ ก็สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะครับ ใครที่ ใครที่ออกมาเที่ยวเล่นก็อยากจะให้ระวัด
<clears throat>
ระมัดระวังความปลอดภัยด้วยครับ ใครที่ไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เดินทางโดย
ใช่ครับ อืม
สวัสดิภาพ แล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพด้วยเหมือนกันครับ ขอให้เป็น
ครับ
เอ่อ สงกรานต์ที่ทุกคนมีช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะกับครอบครัวกับคนรักหรือกับเพื่อนก็ได้ครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยเจ้า
ปีใหม่ไทยครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
เอานะครับครับ